นี้ไลลาจะมาสอนทำโรตีกุหลาบค่ะ ที่ร้านจะใช้แป้ง2ลูกประกบกันนะคะ และก็มากดแบแบบนี้นะคะ แล้วก็ฟาด ฟาดให้แผ่นใหญ่นะคะ ถ้ามันไม่ใหญ่พอเราก็สามารถที่จะดึงยืดไปได้อีกนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมา ผ่าแป้งนะคะ ให้ได้ทั้งหมด 8 ส่วนด้วยกันค่ะ นั่นก็หมายถึงนะคะ เราก็จะได้กุหลาบนะคะ 8 ดอกด้วยกันค่ะ เราก็ดึงออกมานะคะ ทีละ ชิ้น แล้วก็เราก็มาม้วนนะคะ ม้วนไปม้วนมามันให้มันเป็นกุหลาบอะค่ะ มันไม่เป็นก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ เดี๋ยวหลังจากทอดมามันก็จะเหมือนเหมือนเองอะค่ะ ถ้าใช้ประสบการณ์ทำนะคะ เราทำทุกวันทำเรื่อยๆค่ะ มันก็จะแบบเป็นรูปเป็นร่างสวยงามนะคะ แล้วนะคะไลลาก็จะใช้ลูกเกดนะคะ มาทำเป็นเกสรค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็จะนำไปทอดนะคะ ทอดเสร็จแล้วก็จะมาราดนมน้ำตาล ก็คือพร้อมทานได้เลยค่ะ แล้วก็เสร็จพร้อมทานที่ร้านจะใส่กล่องแบบนี้นะคะ ขายกล่องละ 25 บาทค่ะ